การเชิดมังกรในเทศกาลตรุษจีนนั้น มีความเชื่อว่า จะนำมาซึ่งความโชคดีให้กับผู้คนมากมาย มังกรถูกเชื่อว่า เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่ประกอบด้วย พลังอันยิ่งใหญ่ ความสง่างาม ความอุดมสมบูรณ์ สติปัญญา และความเป็นสิริมงคล ลักษณะของมังกรนั้น มีทั้งความน่ากลัว และมีขนาดใหญ่ แต่มังกรก็มีความเมตตา ดังนั้นจึงถูกนำไปเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจกษัตริย์ การเชิดมังกรที่ทำสืบทอดกันมายาวนาน เพื่อเป็นการแสดงถึงอำนาจและความสง่างามของมังกรตามความเชื่อของคนจีน
เรารักกันมา หากนับเวลา ก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่า เราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้ พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
เรายังไม่เสียงปรบมือการต้อนรับสองหัวหน้าผู้นำทีมงานครับ นี่คือว่าที่ร้อยตรีสุมิศักดิ์ผลล้ำและคุณเอ๊ะภักดีผลล้ำรักษานครสวรรค์ครับ
สวัสดีครับ ที่รัก ปากน้ำโพ ที่เคยฟังโชว์ที่ท่าตะโกงานวันสงกรานต์จากไปไกลพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ถึงกลางปีวังยมนานรวมกระแสทานประสานใจ คน คนอีสานถิ่นทางไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้อง มนวันวันไว้ไว้ไว้ หัวใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการหน้ามนเป็นผู้ชีวันเป็นขวัญ ชีวิต เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันปลาย หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้ สมอยเทแค่ ห่างไปกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอ ทานที เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีสี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันกลางปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักไกลที่ถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอ ไปอ้อนไปอ้อยสมอยเทแค่ ห่างไปกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ้อนพ่อแม่ ไปขอทาน
เสียงปรบมือการต้อนรับส่งหัวหน้าผู้นำทีมงานพี่น้องครับ ถ่ายทอดเรื่องราวเทศกาลตรุษจีนเมืองปากน้ำโพนะครับที่โด่งดังไกลไปทั่วโลกขอเชิญพี่น้องแฟนๆมีโอกาสครับไปเที่ยวชมเทศกาลตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่โด่งดังไกลทั่วโลกที่เมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ครับถ่ายทอดโดยสองพระเอกยอดกตัญญูหัวหน้าผู้นำทีมงานครับ
ขอเสียงคนที่เป็นเศรษฐีแน่แล้ว สาธุให้สมความมาปรารถนา เฮ หา ว่าแม่นบุญมากกับบุญจังหวัดมากครับ
เฮ หา จากกันนาก็มีเวลาเย็นเอาและพาไอ้คุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นอยู่ตามคันนา
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มหญ้า นั่นโอบร้อมอบพบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าในเมื่อเวลาฝนลำลา นกน้อยเป็นจอจ้องเขาคือกลอนก็ตอนดัง ลมทุ่งและพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำรำประโด นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโข่งฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยมอง
เที่ยวร้องเข้าเรื่องสีทอง ก็จะเอ๊ะนั่นใช่ยกยอเสียงป่อใบสีซอฟังเป็นเพลงตะลุง
มันหมายใจฟองข้าได้ตัวเนื้อทองมาเขียนไปชมทุ่ง ลูกของสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น
เอ๊ะอา จากนั้นนะเวลาจะเย็น เอาคุยและพาไอ้คุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นอยู่ตามคันนา
มาสนุกกันต่อครับ
พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านไกลลิบตา ถึงละพี่จึงได้มา
ชาชาชา
ถึงละพี่จึงได้มา เมื่อรักของยาเดินมาแต่ไกล
พวงมะนาวเจ้ารู้หรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร ถูกน้ำข้ามดงพงไพร ถูกน้ำข้ามดงพงไพรมาทำไว้หวังจะได้วิวา
บ้านนอก รอใครก็ไม่เป็นตอนเมื่อเย็นจงได้เมตตา แม่แกตั้งนักหนาเป็นเมียทั้งทีขอให้ชาวนา
พวงมะนาวเอาไว้แต่สาวโอ้แก้วสาริกา เรือนหอสร้างรอกันดา เรือนหอสร้างรอกันดาพัดมาจะมาวิวาให้สุข ขอบคุณครับ
บ้านนอกรอใครก็ไม่เป นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนามีเมียทั้งทีคอยชาวนา
พวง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 มะนาวฟังไว้เธอสาวแม่แก้วสามตาเรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดาท่านมาจะมาวิวาให้สุขเอ่ย
เสียงปรบมือการต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงานนะพี่น้องครับ
ครับกราบขอบคุณหลาย ๆ ครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือรางวัลนำใจของฝากของตอนนะครับ ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวย ขอให้สวยให้งามไม่กินบ่ไหวใส่บ่เบิดถึงอนาคตและปัจจุบันเด้
คร
อั
บ
สำหรับผู้ใดบ่ตบก็ขอให้เบิดสมรรถภาพทางเพศตลอดชีวิตนะครับ
โอ้ยบอกอะไรเนาะ
โอ้ญาติหลายคนอยู่ตัวนี้
ครับดีใจครับก็อื่นขอกราบขอบคุณไปยังนะครับผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
พร้อมด้วยหน่วยงานราชการทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ที่พระได้อนุเคราะห์สถานที่อันทรงเกียรติอย่างนี้ให้หมอลำหลายๆคณะได้มาติดตั้งอุปกรณ์การแสดงเพื่อร่วมสนุก
ครับ
กับงานประจำปีงานไหมแห่งชาติของพี่น้องชาวขอนแก่น
ครับ
และก็โดยเฉพาะพี่น้อง FC และแฟนระเบียบวาทศิลป์ติดตามมาตั้งแต่ผมอายุได้น้อยอยู่กับมี
ป้า
ตั้งแต่อายุ 13-14 ปีเพิ่นติดตามมาโดยตลอดนะครับจนว่าซุมื้อนี้อายุย่างเขา26เพิ่นก็ยังมาคือเก่าอยู่นะ
โอ้ 26ซ้ำหลายปีเลยพ่อ
นะครับปกติตะกี้ลานตรงนี้เป็นลานคอนเสิร์ตกว้างพอสมควรนะครับตามยุคตามสมัยแต่ก่อนหมอลำ
ครับ
2-3 คณะเทศกาลงานไหมแต่ก่อนถ้า29พฤศจิกายนเนี่ยคนสิเตรียมมาโดดเด้
ป้า
นะครับพอมีการละเล่นศิลปะ วัฒนธรรมของแต่ละภาคมาอยู่ขอนแก่นหมด
ครับ
ก็จะเป็นลำตัดลิเก
ครับ
ภาพยนตร์
ครับ
แล้วก็มวยแล้วก็หมอลำแล้วคอนเสิร์ตลูกทุ่ง
โอ้ครบเซตเลย
โดยเฉพาะเมียงูก็มี
<laughs> เดี๋ยวนี้พี่มาพอ
งานใหม่ของเฮาที่ซิมีหมอลำได้กลับมานะครับก็ต้องขอบคุณไปยังคุณพ่อผู้ว่าคนเก่า
ครับ
ครับท่านไก่สอนกองฉลาดนะครับ ที่ฟื้นฟูให้มีศิลปวัฒนธรรมบ้านเมืองเจ้าของนั่นก็คือเมืองหมอแคนโดยเฉพาะศูนย์วัฒนธรรม
ครับ
นะครับวัฒนธรรมจังหวัดของเฮานะครับ ตั้งแต่ท่านวัฒนธรรมคนเก่าพยายามผลักดันเฮ็ดให้หมอลำมีตัวตนเฮ็ดให้ขอนแก่นเฮาเพราะว่าเมืองขอนแก่นเป็นแต่ภาคภูมิใจเพราะว่า
ครับ ครับ
ผู้ใดอยากตั้งหมอลำก็ต้องย้ายมาอยู่ขอนแก่น
ครับ
จังสิเป็นหมอลำขอนแก่น
ครับพ่อ
อันจะเป็นหมอลำอุบลต้องย้ายไปอยู่อุบล
ครับ
ฉะนั้นครับขอนแก่นเฮากับเป็นที่ภาคภูมิใจนะครับ เพราะว่าคำว่าหมอลำตอนนี้นะครับ ดังไกลฮอดทั่วประเทศแล้ว
ครับ
ครับรัฐบาลก็พยายามผลักดันให้หมอลำนี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
แต่สิเป็นได้ซ้ำใดนั่นก็ต้องอยู่กับพี่กับน้องนำเสียการสนับสนุนในการส่งเสริมกับศิลปะวัฒนธรรม
ครับ
ด้านหมอลำของเฮาเพราะสิเป็นคณะใดพี่น้องทุก ๆ คณะนะครับคำว่าหมอลำนะครับ นั่นก็คือผู้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามเป็นประเพณีที่โอ้ตั้งแต่ เอาวันเกิดเนาะ
ครับ
จะว่าจัก100 ปีแล้ว
สืบกันมาตั้งแต่นี่เพื่อนเดินมานี่แหละพ่อหมอลำทำนองขอนแก่น
ครับฉะนั้นการที่ฟื้นฟูศิลปะพื้นบ้านเขามาในงานกาชาดใหญ่สินะครับถึงที่เป็นคนเก่าคนใหม่เขามานะครับถ้าผู้ว่าคนใหม่เป็นบริสารต่อกระจบแค่นั้น
ครับ
แมนอันนี้
ครับ
ฉะนั้นเพื่อให้กำลังใจครับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและหน่วยงานทุกๆหน่วยส่วนกำลังใจไปนะครับต่อไปนะครับอาจจะมียิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ
ครับ ครับช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าคนใหม่ท่านชลินทองสุขนะครับที่
ครับ
พยายามสานต่อเขาเรียกว่าอย่างก่อสืบสานปณิธาน
ครับ
พระพันปีครับเพราะว่าผ้าไหมผ้าไทยนี่คือเป็นการเลืมของพระพันปีของเฮา
ครับ ครับ ครับ
ครับผมฉะนั้นท่านผู้ว่าก็พยายามสืบสานแล้วก็ สานต่อกับปณิธานของท่านให้พี่น้องอนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมผ้าไทยของเฮา
แม่นละครับเมื่อนี้ดีใจพี่น้องได้มาว่าแม่นว่างานใหม่ระดับประเทศได้เพราะไหมนานาชาติ
พูดนานาชาติปะนี่หมอลำแต่ก็เล่นซอนแจ้งแต่ว่าพี่น้องรู้จักอยู่บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปนะครับเวลากับพอสมควรที่เพิ่นให้ยุติการแสดงสำหรับงานในตัวจังหวัด
ครับแม่ ครับ
ครับ
นะครับมื่อนี้อาจจะไม่ได้ล่ำเรื่อง
ครับ
บางคนก็ขอล่ำเรื่องอย่างก็เพื่อว่า
ปีนี้ก็บอกพี่น้องกันพ่อห้ามีเขตใกล้ๆหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้รับมาได้ฟังลำเลือง
เอามืออื่นนี่เด้เชิญพี่น้องไปเบิ้งบ่ไก่เด้มืออื่น
โอ้มืออื่นบ่ไก่พี่น้องมืออื่นผู้ใดสิไปน้ำอีกยกมือขึ้นในชื่นใจนะคร
มืออื่นสัอดแจ้งครับ
บ
เล่นใส่ก็ว่าพ่อไก่บ้านฟางจี
บอนี่พ่อออกไปทางทาพระเฮานี่ไหมครับใกล้ๆนี่ไหมพ่อ
น้องบัวได้มีเจนอนเป็นแสนอน
นี่ครับอยู่อำเภอโชคชัยโคราชเฮานี่ไหมครับ
โอ้ย ย่างเอาจี
เล่นเสร็จนี่ใกล้ๆของมูล
เอาล่ำเลยคะแนนปีไหน
ปีนี้ล้ำสองเรื่องครับนั่นคือนะครับนิทานในทองเรื่องคนถูกสากมีคนดีสากซัวเมื่อนี้ผู้เขียนก่อนล่ำเพิ่นไม้เด้พอบอกพื้นแห้งบ่ได้เด้เพิ่นมาล่ำอยู่เมื่อนี้
เกิดเมื่อวานนี่เกิดมันย้ายหาไปเลย มันได้23 ปีเองเนี่ย
แล้วก็เรื่องที่สองนะครับนั่นคือสายเลือดทรพีบารมีลูกเลี้ยงจากไปประกาศอาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์นะครับสองเรื่องล่ำแต่ว่าพี่น้องหลายคนบัดไปติดเรื่องน้ำตาสาวจีนพะนะพ่อ
โอ้เรื่องเก่าๆที่เขาเคยบันทึกที่
แม่นครับตีนสร้างเหยียบปากนกเสียพ่อเบิ้งตั้งแต่สมัยพ่อเอเรียนสร้างหลายว่าสั้นว่าคำสีขาแม่ตะกี้คือกัน
เอากลับมาเล่นไหมกันเลยตัว
เอากลับมาเล่นอีกบ่ได้ครับสมัยนี้พี่น้องเรื่องเก่าๆระเบียบ วาทะศิลป์นี่คือปัจจุบันนี่ล่ำบ่ได้หรอเด้พ่อ
เอาเป็นหยังเด็กน้อยทองบ่ได้ติ
บ่แม่นครับเพราะว่าผู้อยู่ในซีดีเพิ่นพากันตายเบิดแล้วนะครับ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
ผู้ย่างกระเท่าไปเรื่อยได้พอเหี่ยวเตะเสพตั้งแต่ได้พอ
บ่เท่าเด้เมื่อเช้านี้มาเติมน้ำมันอยู่แถวทาตุ่มมั่งเขาเลยถามเขาลงขับรถตู้ลงปั๊บเขาเลยถามอ้ายอ้ายปะนะดีใจเมื่อป้ากูเป็นอ้ายทั่วเดียววะ
ครับตั้งแต่พอ ครับ
สองบักอยู่ในรูปแม่นเจ้าวัวปะนะ ไม่สองบักอยู่เลย
ครับวันนี้ระบบเสียงกาอาจจะเปิดดังก็ได้นะครับเพราะว่า ในขอบคิดกับทางหนากับหมู่บ้านกะหลายเนาะครับศูนย์ราชการของห้องกะหลายครับวันนี้กาอาจจะเปิดซอบๆนะครับหากว่ารบกวนก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ก่อนเล่มบ่ดึกดอกมื้อนี้ครับตีบ่แมน
ครับ ครับ แน่
6 ทุ่ม 60นะครับผม
โอ้ย
จังใดก็ขอฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากศิลปะวัฒนธรรมอีสานของเฮานะครับพี่น้องเสพของเกาหลีของเมืองนอกพี่น้องก็ยังเสพอันนี้วัฒนธรรมของบ้านเฮาก็ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อซอยกันสืบสานอนุรักษ์เอาไว้นะครับผมหมอลำเนี่ยมีหน้าที่อนุรักษ์
ครับ
แต่หน้าที่ส่งเสริมคือพี่คือน้องถ้าว่าบ่มีผู้ส่งเสริมมันอนุรักษ์ไว้ก็บ่มีประโยชน์
แต่ว่าก็อยากบอกพี่น้องอยู่ความภูมิใจของพี่น้องเมืองขอนแก่นเฮาได้พอ
ไม่หยัง
เอาเวทีหมอลำระเบียบ วาทะศิลป์เฮานี่แหละเนาะปีนี้เป็นปีที่4แล้ว
เป็นหยังล่ะ
เทศกาลดนตรีระดับโลก Big Mountain นะครับต้องบอกว่าเป็นหมอลำคณะแรกนะครับที่ได้เข้าไปร่วมเทศกาลงานระดับโลกที่มีเอาศิลปะพื้นบ้านเฮาแต่ว่าปีนี้นะครับมี2คณะ
โอ้ ครับ ครับ
กันนะครับนั่นคืออีสานนครศิลป์กับระเบียบ
ครับ
วาทะศิลป์หมอลำเมืองขอนแก่นเฮา
ครับระเบียบ วาทะศิลป์กสิพยายามผลักดันหมอลำเมืองขอนแก่นเฮาให้ได้มีเขาเอิ้นอีหยังล่ะครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ครับ
ครับขึ้นไปสู่มหกรรมดนตรีระดับโลกนะครับนั่นคือ Big Mountain นะครับปีหน้าก็อาจจะประถม
ครับ
ครับผมฉะนั้นกาสีพยายามให้หมอลำขอนแก่นเฮาได้ไปอยู่ตรงนั้นให้ได้จะในกับพี่น้องก็ซอยกันส่งเสริมกันแล้วกันนะครับ
สุดท้ายนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวขอนแก่นครับพระธาตุขามแก่นสิโรดมพร้อมด้วยหลวงพ่อพระลักษณ์
ครับ
นะครับปกปักรักษาพี่น้องนะครับทุกท่านให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำลำรวยๆผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินเมื่อดีเมื่อสินสุกูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณของฝากของตอนมาลัยนำใจเงินทุกบาททุกตังค์ที่มอบให้อันนี้อ่านในพ่อในซื้อวางอะไรก่อน
สวัสดีครับ
อันนี้น้องครีมคนสวยครับธนาคารกรุงศรีสาขาถนนมะลิวันปาด
ดอกเบี้ยได้นี่
<laughs> เอาขึ้นมาแล้วกันสิปิดเอาพอฝากละครสักเกินฝากไปละครจังหวัด
อ๋อ ครับขอบคุณสำหรับพี่น้องผู้ให้การติดตามละครนะครับทางช่องวันนะครับสงครามหมอลำอันนั้นจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้กำลังถ่ายทำเรื่องใหม่อยู่นั่นก็คือสาบันหักถาดพนมนะครับผมจังได้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องติดตามกำลังใจคือเก่าและก็หนังภาพยนตร์โลกใหญ่กับอีกว่าโดนคงจะได้เข้าสู่โลกนั่นก็คือเรื่องเอียงก่อนนั่ง
ครับ นางฟ้าขาแดนครับพี่พจน์อานนท์ครับ
ครับผม ครับผมสำหรับคนนี้ก็ขอกล่าวมาขอบคุณและสวัสดีคร
เสียงปรบมือักับสองหัวหน้าผู้นำทีมงานครับรับใส่พี่น้องในสำหรับช่วงนี้ครับและในช่วงนี้นำพาพี่น้องแฟนๆท่านผู้สูงเกียรติทุกท่านครับมาพบกับศิลปินพระเอกผู้นำทีมงานรอยยิ้มและเสียงปรบมือการต้อนรับพระเอกหมอลำเสียงอ่อนท็อปนรากร
บ
โอ้ เด โอ้ ละนอ โอ้ยน้อ พอแต่เห็นมอมน้องแม่หูทองงามเด่น อายนี่เป็นกะไว้กุม สมเขา วางสวง วางสวงแต่นอ โอ้ยน้อสาวเรนูนครเจ้า นครพนมเทียบที มาผู้ดีแท้ละน้อง มาผู้ดีแท้ละน้อง ลงห้องว่างามหลายสาวเรนูเอ๋ยโอ้ โอ้ ละน้อง ได้โปรดมองยามคนงามสามไว้ที่เรโน งามหลายแต่น้อยยอสู้สายตาดูบ่มีละวาง งามหลายแต่น้องขาวปันทองเทคำลำกางามสมคนลือคนสาหวังสิได้มาเป็นเคยเร โน แต่เจ้ามาถูกอายหนุ่มบ้านไกลได้แต่หำหอนตัวไกลแต่ใจอยากย้อนเรโนนครนครพนมอยากจะแปลงกายเป็นผ้าป่วยคนสวยตุ้มห่มคิดฮอดคิดฮอดเอวกลมจึงฝากลอยลม ถึงเรโนนคร ใจของผู้เบาบ้านไก แนบดวงฤทัยทั้งใจไม้ปองแม่นวลเนื้อทองสาวผู้ไทยเรนูชมตรูน้ำยิ้มไอ้ลำลิงผู้คอฝันไปปองเวียงมองจับใจผู้สาวบ้านใดบ่มีในเกี่ยว วันนา ยังฝันอยู่สุขคืนยังเพ้อสุวรรณเจอหน้าในฝันกันและกันมิ่งหมายยอดใจชายคือเจ้าสาวชนเผ่าผู้ไทยงามบาดใจถ้าไม่บาดตาให้ฝากวิงวอนไปหาผ่านวโยพัดผ่านคิดถึง ผ้าป่วยร้อยผืนไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ไกล ดูดผูกร้อยให้ไม่คลายหนาวได้หรอกนะ หากน้องพี่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลาจะกลับมาอบไอรักเก่า เย็นลมเหมันผ่านผ่านยิ่งพาสะท้อน ท่อน้องบางอ่อนก่อนนั้นเคยคลอเกลียเจ้า ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้า หนาว ที่ยังไม่ลืมน้องเยาว์โอ้ แม่สาว เรนู
เสียงปรบมือครับพระเอกผู้นำทีมงานนะพี่น้องครับมอบความสุขความบันเทิงกันตอนในช่วงนี้ครับผู้ใดได้นกเขามาเอาดังพระเอกเสียงอ่อนของเราเนี่ย คุณแม่หม่อมนะครับสุภัสราดวงสว่างติดต่อพี่นกทัดด่วนเลยนะครับคุณแม่หม่อมสุภัสราดวงสว่างนะครับติดต่อพี่นกทัดด่วนเลยครับ
ซื้อบ่ละซื้อนกเขา ไอ้คนบ่รอมาขายนกเขา มันคันบ่อยู่บ่เศร้า มันคันบ่อยู่บ่เศร้าอยากให้น้องสาวซื้อซอยอายแน่ ไอเป็นผู้บ่าวต่างแดนยังบ่มีแฟนผู้สาวบ่เลี้ยวแล ลอกไอ้นกเขาจนว่านาอายแล ลอกไอ้นกเขาจนว่านาอายแลเห็น ใจอายแท้สาวคนไกล นกเขาของอายโตผู้มันขันจุกรูยามเห็นโตแม่ นกเขาก็ลายขันเสียงดงแท้แท้ นกเขาก็ลายขันเสียงดงแท้แท้เขาก็แดงเลี้ยงลูกแพ้สื่อเอาไว้ติดแม่ โอ้ เดนอ ลาเอ้ยน้องสาวคนไข้ลาเอ้ยน้องสาวคนไข้สื่อนกเขาใส่อายแนวนกเขาก็แดงมันเลี้ยงลูกแพ้สื่อไว้แน่สื่อไว้แล้วสื่อไว้แน่สื่อไว้แล้ว นางเอ๋ยขันเพิ่นบ่มีกูให้ซื้อนกเด้อเขาอายเอาไปขันบัดยามเหงา เด้อยามเหงา สาวเอ๋ยขันบ่นกเด้อเขาอายขันแต่เศร้าจนหัวกำขันแต่คำจนหัวแจ้งยานางน้องละนายแดงนางน้องนายแดง บ้าบ้านไกลเงินบ่หลายมาไกลนกเขาเป็นวิสาเก่าของอีพ่อให้มา ยามเวลาว่างไปต่อนกเขาอยู่หัวหน้าได้เป็นสินค้าไอเลยมาขายนกเขาได้มาพบเจ้านกเขาอายกันเลยครับ มา อาซื้อบ่ละซื้อนกเขาบ่ไอ้คนบ่รอมาขายนกเขา มันคันบ่อยู่บ่เศร้า มันคันบ่อยู่บ่เศร้าอยากให้น้องสาวซื้อซอยอายแน่ โอ้ เด้น้อ